กบทักทายสบายดีและสวัสดีพี่พี่พน้องน้องเอฟซีทุกท่านกลับมาพบกับข้าพเจ้าบาลลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเย๋ยจังใดก็ขอฝากความภากและความคิดฮอดไปหาพี่พี่น้องน้องเอฟซีทางฟังไทยคือเก่าฮัลนหทุกคนสำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะข้าพเจ้าจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งไปชมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแงงานลาวเนาะที่เพื่อนไปทํางานอยู่ในฟังไทยเนาะจนได บ้านได้เหินหลังแยต่ตที่รูหลาทุกคนกลัวเพื่อนจะได้เหินหลังแงยต่ตที่รูหลาะัอันนี้นะว่าเพื่อนผ่านอุปสรรคอย่างมาได้ทุกคนต้องอดทนแล้วก็ต้องทํางานอย่างแล้วก็ไปทํางานจากปีเนาะถึงขั้นว่าได้เหนินแยต่ตที่รูหลาเนาะทุกคนเนาะซึ่งเรื่องราวนี้มันก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่เหให้แหงงานเราได้มีกําลังใจแล้วก็เป็นแหงบันดาลใจเนาะ เหตุให้ลุกขึ้นต่อสู้แลลวกโบทอถอยต่อหน้าที่แบงงานและกาอู่ประศักรคที่พบเจออยู่ในปัจจุบันทุกคนมันก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่ข้าพระเจ้าได้นํามาเสนอและก็มาเรแแบ่งปันต่อให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ้งได้ชมเพื่อเป็นกําลังใจในการต่อสู้กัาชีวิตในปัจจุบันนี้แหละทุกคนซึ่งเรื่องราวดังนนก้าวนี้เนาะข้าพระเจ้าก็ได้นําเอามาจากทรงสาวลาตใต้คนไก,ก่บานนะทุกคนเนาะที่เพื่อนได้ไปสัมภาษณ์ง,งานราวแล้วก็ได้ไปเบิ้ง งานที่เพื่อนสร้างอยู่ในฟังลาวเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอเขอ้าใจด้วยเรื่องราวดีๆเนาะจากสาหรใตา้คนไกลบ้านเนาะสำหรับคลิปวิดีโอเตรียมกับเพื่อนเฮาจะได้แปะลิงก์ไว้อยู่ในใต้ตคอมเมนต์คือเก้าอะไรทุกคนถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจทางซองของเพื่อนนำเนาะเนาะทุกคนเพื่อวุ็นการจากึกษาเสียเวลาเฮาไปเบิ่งไปชมเรื่องราวดีๆนี้นำกันเนาะว่าก้อนเพื่อนจะมาถึงวันนี้เนะาะว่าเพื่นอนผ่านอุปสรรคอย่างมาได้ทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาจังมารวมกันอยู่ในท้ายวิดีโอนี้ต่อเนาะ ไปสบายดีสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อเมย์พี่น้องสบายดีเอฟซีเอ็น้าเลยครับบ่าเม็กเออเขื่อนกันมาเออดีก็คือเบาตู้จะคล้องเพื่อนนั่นเองนะพี่น้องอันนี้บรรยากาศเพื่อนเพลินสบายสบายดีก่อนเนี่ยสบายดีนี่ลูกสาวซื้อยังไงดิพอละพอละพอละอาถามก่อนเลยป่ะประตูทางเขานี่ รู้ละอลังการแห้งมือที่มาได้คลิปกับผู้ที่เห็นนี่แหลน่นอนไม่ทั้งนี่ไหนปาะตูอันนี้เป็นไป่ซักไม่ซักเนาะแห้งบ่อแบบทั้งบานทั้งแบบกระจุงกระจุกติดบ้นี่ราคาเท่าไหร่สองหมื่นเนาะสองหมื่นบาทสองหมื่นเนาะแต่ประตูนี่ก็สองหมื่นบาทแหละเดี๋ยวนั่นเด็กคังค่งค่ะอันนี้บอกมันมันเป็นตีรอวบอกว่าทั้งไหนอันนี้เป็นไม่ซักเหมือนกันเป็นไม่ซัก สี่พี่ดาวเนาะนพี่ดาวเนาะน,น,นี่พ่อแม่เคยทายให้เบิ่งนในเทือนึงกะถือว่าทายให้เบิ่อนอีกเพราะว่ามือนั้งจะคล้องบานเพิน่นยูแต่ว่าซนร้ายหล่ละกะบโจักบะใหม่อีสังเนาะ,ะมือนี้ก็มาแบบว่าให้เพินพ่นผ้าเบิ่งเพื่อนทุกศอกทุกมุมเนาะเออเพื่อยังคลิปนี้ก็เพื่อแบบว่าเป็นแห้งบันดาลใจให้กับพายได้หลายคนที่แบบว่าก็ร่างท้อถอยแล้วกัสู้กับการกับงานเนาะ สูพี่น้องทับถ้าบพสูนี่ห้าคือสิบ่มีมูนี่แนหรอสีมูนีได้ดกับัทูสูสู<อ>สูคือสิสูไร้ปีแน่หรอสูไรปีแต่ว่าเหตุบารณ์นี้ก็ประมาณสามปีไปสามปีไปมะสามปีไป,ป,ไปต,ตั้งแต่เหตุเสาจนหอดเซ็ตเป็นสามปีไปเนาะประมาณนั้นไปค่ไปขังหน่ปะเอาเืเลยเซือ่อเทุกท่านเอาเขาเวานเปนพี่นองเลยมีสอง สำเร็จไพี่นองแมนก็คือแบบจะไปทํางานไทยนี่จะได้จักปีแล้ว่ะะสพอรวประมาณสิบ1กปีโอ้16บปีนไประงาณห6ปีห6ปีลเนาะแต่งงานแต่งงานกันแล้วแต่งงานกันแล้วอวนี่ประมาณเดือนเฮ็ดจักอยู่ว่านืเห็นโอไวหว่อเฮ็ยู่ามันู่พี่อยู่กันทั้งเพีอยู่กันทั้งเพีคุยกันนเดียว เห็นกันนะเฟสเอ่อกับผู้ไส่กับปิ้งผู้ยิ่งเลยอ๋อไปกูเจตัวได้คุยไหนกูเรียนยังไงแม่แน่นอ่ะแบบคนบ่ค่อยๆเนี่ไปใส่มาใสไอะไรบ่อยๆทุ่งโลดได้ดีเลยก็จีบเอาละค้อยกับบไอยไปใส่ก้อยแต่งานอยู่แีบเอาเอากันมาไหนประมาณหาปีเนาะแไปกับมีพยานหาคนนึงก่อนจะเข้าไปแซมผาดให้ให้ให้เพิ่อนแบบว่าผ้าส้มเพื่องแล้วเพื่อนลัางหนีเลยปะ ใครๆออกแบบใคืก็แบบมันอลังอีดีเมืองแม่ลูกแบบพ่อเนี่ยเมืองแม่อันนันอิตเน็ตที่นี่เป็นเย็นันก็เลยมันไม่แบบจกาเติมเติจริงๆมันมาใหญ่ปหนี้ว่านี้บวก็้เห็นใหญ่นะรการบไอ้ดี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 เยบอกตอนตอนนั้นเขาคิดว่าเขาเหตุล้างไงขนานี้เขาเขาคิดว่าเข้าสีเหตุแหลวเลยที่ว่าเขาเขาหหได้ไหราเข้าอยู่แล้วเออจะได้เป็นของแหลวอ้สิ่ เงินเนด้วยวันไหใหญ่ไปแห่หอดนี่ก็คือไปหอดแล้วเนาะพี่เ้างคือความฟันแต่ได้หน่อยเย็นบานล้งบนใหญ่สิอู้ดม้อมันยากเาอีนจะังนจิได้เสด็บเขาสลยทีน่ะคิดหลยเลยเ็กสู้วัน้ว่าไปเรื่อยนะไปเรื่อยคือซิมีเองอะนะเก็จะบอกลย ก่อนก่อนจะมาแต่งงานนี่ก็เก็บเงินมาก่อนหนาหนัดเลยบอกได้ปะเงินให้พ่อให้แม่บอกเงินใคเฮ็ดป่ากให้พ่อเมียนโตันเงินให้พ่อให้แม่จ้างใครพี่เนาะบอกยังไงคือเป็นลูกกตัญญูเนาะชีรีส์ก็เลยสมควรได้ดีก็เฮ็ดให้พ่อให้แม่แล้วก็เอาเงินให้พ่อให้แม่ประมาณสองแสนนี่ฝากนะครับตอนนี้นี่นะตอนเสียเมียก่อนเฉ่าะเบิ่งเงาเด้อผู้ชายทั้งหลายเพราะว่าคอยเป็นคนบากินเรามาสูบยานี่ ก็คือแบบพบทุกอย่างเนาะค่นข้าเป็นคนกินเหล้าสูกยานี่ก็รับคือบุหรี่ขนาดนี้บุไรีขนาดนี้แด้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าต้องใส่เงินเนาะของบวกนั้นมาจะซะก็คือความมไฟฟ้าต์่หน่อยก็เห็นเทาเห็นบานแล้ใหญ่ๆมีรถมีลากแตยังมีน้ำพอน่ะควบรนทนาะ้องเอายังไงๆอย่างไรก็ต้องเห็นทุกอย่างเอาเพื่อยังมีก็ไม่เอานี่ป้านประตูนี่ก็ใหม่ยี่เจ้าเลยเนี่ยไม่แดง ไม่แดงก่วบาเข้ามาแั่สีขาวเนาะสีขาว่จริงว่าสีเนเปียแต่ประมาณในไทยบ้านนั่นบ้านท่าดเน่บ้านหนึ่งดัานแดดันแดว่าแสนเก็บเก็เป็นเงินไทยกับประมาณขั้นตัวเออหาแสนขั้นหนึ่งกระซองลักระซองสองพันแปดคเนาะสามพัน่นที่เนาะหือนเนาะสามพันาปดเลยขั้นสี่บาทสามพันบาท เป็นใหม่แดงพี่น้องแต่ว่าเพื่อนเพื่อนนี่ออกแบบได้ทันสมัยดู้ล้าเนาะแต่ว่าใส่ใหม่คือก้าคือคือกันกับเพื่อนพวทั่วไปนี่แหละแต่ว่าเพื่อนออกแบบแบบว่ารู้นะจริงเพื่อนจะไหมไหมมาใ้แบบหฮะขาออกแบบนี้ออกแบบเองเลยแม้ออกแบบเองบ่นองเนี่ยเออออกแบบเองเนี่ยบนเขาในนี่ตอนนี้ก็มาออกแบบนะฮะจริงแค่ในร้าเขาใส่จากคนไม่ออกแมนคนนี้คานกิดเองเนี่ยนะคิดเองเนเลยนะ เดี๋ยวก well. ็ให no ้สานเ่าก็แนะนำแน่นหน่อยก็ได้ปะยังยังจีใส่กันขโมยอยู่หมดเลยใส่ใส่ใส่เทยโเนาะบ้านประตูนี้มีย่างบานเป็นเกียวหันหันกระสองนึงน้อ่ะหันกระอบงสองนึงที่แเนี้ มาเกินเก่งเก็บเก่งให้เจ้าะข้าวเดียวมาเบอร์ของหน้าบันนี้พี่น้อย่างไรอยางของแอร์อืองหน้าบันนี้เป็นสิบินของอา์นี่เป็นของอา์แล้ววัดแล้วมีพักบัวแบบข้าวสมัยนี้นี่เนาะตีแพ่ด่านแล้วเดี๋ยวหน่อยด้วย ก็่ไดีดีดีแล้วเพราะว่าเพื่อนลังเหนีวแบบว่าสูงแบมืเปดินทาอันนี้เทไรท่าเพดานมันเป็นสีซีเมนต์กวดเมต์กวาปีเมนตสาใช่ไหมทำไมจุกในน้าเพดานะอืมเพราะว่ามันสูงมันโผล่เลนะเนาะสูงสูงถึงสูงถึงกล่องเป็นกล่องเลยเสียกกล่องเสียกกล่องเสียกล่องโทษฟังอาเรื่อยสุจริงถ้ามาเยี่ยมสดาานห้อะ เออจำจำีสส่กันแล,ล,ล,ล้วเพราะว่าโปงโปงโปงเยี่สีแล้วอันนี้รับได้แล้วโปงค่ะได้แแล้วนะอั้นเพราะว่า <c oughs> ข้อถามเนาะทุกคนก็อย่าหูรลายคำถามนี้เลยว่าไปเห็นงานอยู่ฟังไทยหัายแบบว่าเห็นงานนี้ฉันคือแบบสามารถเก็บเงินได้หลายเค็ดเคลื่อนแล้งใหญ่ขนาดนี้ <c oughs> ได้ยา่าวงานเค็ดพักทั่วใบงานเคล็ดเป็นงานอิสระงานนอนอิสระเป็นไลน์หรือไ เห็นพักในตลาดเหตไร้ายใดร้ายนน้อยใดน้อยก็คือแบบข้าเมข้าเสาของมูวเองบอกกินเองของเสาของซื้อแต่ว่าเป็นงานเมาเนาะการงานเมกาินเดือนน้อยอยู่มาหลยวันหนึ่งไหลสูงสุดไหลไร้เลยเด้พันกว่าเนาะตีไปพันกว่าพันหาเนาะพันหาตีไปเป็นพันหาก็ถือว่าไร้ได้พี่น้องแต่นั่งเคยไปเห็นงานอยู่ฟองไทยเป็นซิปโกปีแล้วนั่งยังโมเคยได้เงินแบบ วันเราพันหาจะคืออะไรสูงสุดก็แค่โพกลอยเตจลอยเน,ยะนยาะเนาะแต่ว่าเนี่วันเราพันหาเราก็นึงมาเพื่นกับแบบว่าเหตุงานเมาเนาะรถขันนั่งเขาเขาก็เข็นไปดิเดีๆสินะโอ้ก็เกือแบบขันั่งเขาเลไปเกยไปดรื่ียๆสิถ้าเข็น,ขนเข็นไล้กับได้ไล้เนาะ นี่แล้วพี่น้องบบว่างานมันกับโบไ้สวยดูเนาะแต่ว่าเฮามันเห็นให้เฮาได้เงินหลายเลยเขสวยดูแต่ว่าเห็นให้เฮาเงินหลายแม่นไม่เห็นอะไรเห็นงานอยังไปเห็นงานขายของเลยงานบ้านก็ได้เง็้งานรวบงานรวมาบเกือบอุกุบก้อนทั้งใส่ไฟฟ้านี่นะทั้งทั้งขายของแล้เห็นงานบ้านน้ำใส่สีมรกตใส่โซงหนาทีเนาะอันไหนถ้าไหนเป็นวันหรือเป็นเดือนเป็นวันวันสี่หอก ปันละสี hmm. right. ่ร้อยก็โตกอยู่เดือนหนึ่งหมื่นสองบอกเราเราสองวันนี้มีวิธีเก็บเงินยังไงแบบว่าเงินเดือนออกมาเงินเมียแบบว่าใส่ค่าวหองเงินเพราเก็บเังนสี่ร้อยสี่เจไดเมันก็ดดวงกันเลยโดนคือของขอยเป็นรายวันเนาะเขาเป็นรายวันกิดเจ็ดก็นดวงกันเลยกับเดือนไรเดือนไรกับคือว่าอันนี้ได้เดือนไรใส่หน่อยกับเดียร์ไรเดือนไรใส่ไรกัน เดียวเลยกันบุูบุรีบุกินเหลา่ลามันก็นเหลือเต็มเต็มด้ยอะไรนี่เนาะวันนี้ขืนเพื่อนใหม่อะแบบว่าเห็นแถาแกทงางฝั่งไทยมา,ากแสดงความยินดีแบบหักแพ่งก็เพิ่นซัมได้ถึงแบบว่าคนเสียสละเวลามากเนาะซัมเพลย์คนเอง,องนเนาะซัมพักซัมเพลย์คนเเนาะเพราะว่าเนาะกับจะได้ให้เขาอยู่คนหนเขาเห็นเขาดีนะเขาเขาก็จะได้กินอย่างนี้กันเป็นกันเองนะ Waited, หนึ่งมากคนเห็นเท่าขยันประหยัดอดทนลดออมยี่ส่บเพราคนจังหมักเท่าแบบน่าจะเป็นเพราะว่าเท่ากับมาเป็นคนดื่คนเกลี้ยงเลยสินะแบบว่าคือเข้าฝาเก็บเงินเก็บทองคลายของอะไรเขาเ้องแบบให้เขาเตรียมด้วยนะเวลางานงงใครยังก็ต้องเก็บเงินไว้เขาเสร็จนะเอาซื้อซาร์ตสุดจลิดสุดจลิดซ้ำขอขก็ดีแล้วเขาเสร็จนะแมนพี่น้องหน่อยนักหน่อยนะในทีเแ่าที่นั่งจะเห็นแบบว่าเแ่าแกยตามมาแสดงข้ามยินดีหอดเื่นปานนี้นะ แล้วก in in <e okay. uh ็เ huh. ก um, uh ็บเงินนี่แบบว่าได้เป็นก่อนมอจังว่าแบบว่าส่งมาเหือนเดือนด้วยว่าแบบว่าทยอยส่งมาแต่เดือนทยอยเนาะส่งมาแต่เดืเดือนเดิมเทสต์ปีเลยอันนี้มกันสมมเท่าสสิบเกาเลมงสิบเกสเดียเดมันสิบ เป,ประมาณสามห้าสี่ปีเนาะก,ก็คือแล้วในข่าววา่าอเมนิกาโศกดีที่ไต่เงินค่าแรงหลายโศกอีกอย่างนึงก็อันนี้บอ้โหว,ว่าแมนหรือว่าแมนท้ามก็จะโตจะเลยเนววาะแปลว่าอย่างนี้จะเศร้าบาดแบบว่าถือถือเลขนี่ก็ดูกอะไรไหมบอวอาถือเลขบอว่าเนี้ยเนี่ยโศกนี่นนแมั<อ>น<อ>กเกิดเม่อห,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 หม่บอว่าตอนมันเขอนกมาตอนนั้นคอยไปซื้อเขลขกคอยซื้อขยะ สื่อได้อาะพ่มามันเด็กเสียออกเลยดิมีโนตรีเขาเลยเอาหอย่อยมาเสียบในก้อนเขามาเะอยหไวเาก็ได้เอาไว้ตอนกอนมาดีประเทโฉเอางว่ะถึงวันที่สามที่สองหรสามที่สามนาะเด็หองใบใหนึ่งดหมื่นแปดหมื่นแปดนตแปดสิบหกต้วันที่สามหรอนี่เอาพอดีให้โชบดิตกใจวาตอนน้นโอ้ย ตอนแหนก็คิดว่าบถือเนี่ยตอนแหนก็คิดว่าบถือเนี่ยออก็ได้มาตัวหบึงคือหนก็ดีใจอันนี้ก็นอนอยู่ในเต็นท์ขาวอันี้เลยขันจีบ่าเป็นเงินบาทเท่ากับแสนหนึ่งหาสิบล้านเนาะก็คือแสนหกนี่ก็ประมาณเอ่อแปดสิบล้านบ่ประมาณนั้นเนาะผู้ใดหูทางเงินกับอ์แมเดอร์แบบนี่ก็ตืแล้วปสิบลานเ่อนาะกับประมาณหาโโสไหโสด่อแม่บรอโดยกา หลังจากนั้นก็เคยถือใหม,ม่อีกล่แบบบุกไยถือแต่ว่าไหลเป็นก้อนตอนนั้นก็ดีใจสุดๆเ <c oughs> นาะโอ้มันไหลเป็นก้อนได้เลยพี่เนาะไต่กันพอเป็นมาเห็นบาทนะก็มาซื้อรถแดงซื้อรถน,นี่นี่นี่เพิ่นมีรถรถคันนี้กระจ่างน้ำพังน้ำแห้งคือกันปะครับตั้กันไะคกับปะเทาโอ้คือแบบซื้อรถก่อนจะเห็นบาทซื้อซื้อรถก่อนยังเห็นเพื่อนเพราะว่า รถนีกับน้ากันก็พอเถอะเนาะอยู่ทางบ้านเพื่อนกับฮาคือกันได้พี่เนาะเมย์เป็นกระซอยบ้านเป็นกระซอยเฮียอะไรนะเมย์่บ้านนั้งกันแม่เพราะว่าลังหลังนั้นเป็นหลังเก่าอ่ะหลังเก่าเออเป็นล้งของบัวล้งเก่าแล้วก็หลังนี้หลังใหม่เพราะว่าอีแม่เพป็นอยู่บ้านเพื่อนกระเฮดเฟือได้ได้จากเส้นเฟือพี่เนาะเดี๋วก็เพื่อนกับฮาเก็บมาจะเฮืงแล้วเนาะเก็บมาจะเฮืงแล้วพ่ออยู่พ่อกินน้ำเฟือในบ้านเทั้ง เดี๋ยวขอสิเริ่มคำถามเปิดวงก้อนมีเอซี่ก็เมนเออเพิ่นบอกว่าบอกแม่เฮเือน์ลังหนีใส่งบประมาณเท่าไรจริงเขาเผาเงประมาณสองล้านไหมสองล้านสองล้านบาทพี่น้องฟังไทยว่าหลังประมาณนี้เมืดสองล้านบาทว่าถือรื้อแพงเนาะแต่ข่อยว่าแพงนะวันนาะ บอบอแพงอสองล้านบาทล้างไงล้างดูขนาดนี้บอแพงไหมท่านสิวอ่ะแต่ว่ามีเนยมี่เอฟซีท่าฟังไทยกับคอมเมนต์มาคือกันว่าเอา้าเพือนอยู่ทางฝั่งเราคือถือแค่แบบล้างขนาดนี้ถ้าย,ยู่ทางฝั่งไทยกับฮาหลันพวกแบบนี้ี่นั่นแต่บ้างบ้านเฮาสมีสองล้านบาทเนาะนี่บางคนก็บอกว่าบ้านสวยรู้มูลค่ะคงสูงหนาดูเนาะ ขายแห้งธรรมดาโบเมนแน่ๆเพื่อนว่าตองละลับหัวหนาหรืออาวุโซในบษษษษอดีัท์เพื่นว่าได้แล้าจาดยางสูง,สง <laughs> จังไหนซ้ไปร้างขนาดนี้โบเมนเด้อยพี่นนอกก็คือตามทีอ่หนอกเพื่อนบอกมาเลยว่าเห็นงานเข็นพักในตลาดเนาะอยู่แถวอุบลในตัวเนาะเอออยู่แถวอ,อยู่แถวอุบลคือบางคนก็สีบอกว<า>่า ฉันาั่งสางผ้าบ,บอมืมอนังนหั่นซ้ำผาดหน่ายจังค่ะคือบอกเหล้าจ่อยจ่อยเเอาคนอีสานเขาบอกเล้าที่จันท์จ่วนนะนี่เออนั่นแหละนคนไก่ซานน่นแหละแมีนมือนันเสียดายจะแบบว่า,านั่งบนไอ้เท้าเมียงมือถึงคนร้ายเนาะนึน่งมากกับเกงใจคนเนี่เป็นยังไงเด้เ,เนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิง้งได้ z o การสัมภาษณ์แห้งานลาวเนาะของสาลาไตทุกคนที่เพื่อนได้ไปสัมภาษณ์อยู่ใน งานของเพื่อนเองเลยนะทุกคนเนาะโอ้ซึ่งเฮาก็ได้เห็นภาพบรรยากาศงานหลังหง่ที่รู่หลาของเพื่อนเนาะซึ่งเฮาก็ได้หูแล้วเนาะว่าก่อนจะมาถึงวันนี้เพื่อนเพื่อนพลาดอุปสรรคอย่างใดทุกคนก่อนจะได้งานหลังแงตัวที่รู้่หลาวันนี้เนาะโอ้มันก็ไม,ม่เป็นเรื่องธรรมดาเลยเนาะทุกคนเน,ะน,นาะก็ได้ไปทํางานอยู่ฝั่งไทยเป็นเวลาถึงตั้งว่า16ปีนะทุกคนเนาะภรรยาเพื่อนก็ได้ไปทํางานอยู่ฝั่งไทยก็เป็นเวลา5-6ถึงปีอยู่เนาะทุกคนเนาะ ได้อดออมเก็บเงินและกาทํางานอีกหลายอย่างนะทุกคนเนาะจนว่าเก็บเงินสามารถสร้างบ้านใ้หลังใหญ่ปนีป้ป้ามันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นแห่งมาดานใจให้หลายๆคนเลยทุกคนที่กําลังพบปัญหาแล้วก็ต่อสู้กับชีวิตในปัจจุบนันนีเนาะและนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะเกี่ยวกับแห่งงานลาวที่ข้าพระเจ้าได้นํามาเสนอต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิงได้สมเพื่อจะมีกําลังใจแล้วก็ มีแหงในการต่อสู้กับชีวิตในปัจจุบันนี้แหละทุกคนถ้าพี่มีเรื่องราวดีๆก็สามารถแนะนําให้ข้าพเจ้าได้เนาะเพื่อจะได้เอามานําเสนอต่อให้ทุกคนในเบื้องในสมอีกต่อไปเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะขอฝากวาสันนีเด้อสุดท้ายนี้ก็อขอก้าวคำว่สาสบายดีบ๊ายบาย